ยินดีต้อนรับกลับสู่ Feature Car Update และวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกสิ่งที่น่าสนใจอย่างแท้จริง ซึ่งให้ความรู้สึกเหมือนเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในวงการยานยนต์ของประเทศไทย นั่นคือ Mazda Max Ranger ปี 2026 รถรุ่นใหม่นี้กำลังสร้างกระแสการคาดเดาอย่างเงียบๆผสมผสานภาษาการออกแบบที่พัฒนาอย่างต่อเนื่องของ Mazda เข้ากับจิตวิญญาณอันแข็งแกร่งของรถกระบะอเนกประสงค์เจเนอเรชั่นใหม่ลองมาดูกันว่าอะไรที่ทำให้รถรุ่นนี้เป็นรถที่น่าสนใจแต่ก็น่าตื่นเต้นสำหรับตลาดเมืองไทย และทำไมเหล่าสาวกถึงต่างพูดถึงศักยภาพของมันก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการ สิ่งแรกที่ทำให้ทุกคนพูดถึงคือทิศทางการออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda หาก Max Ranger ยังคงรักษาเอกลักษณ์การออกแบบล่าสุดของแบรนด์ไว้ รับรองว่าจะมีรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งแต่หรูหราลองนึกถึงตัวถังที่โฉบเฉี่ยวด้านหน้าที่โดดเด่นและไฟเลดที่โดดเด่นสะดุดตาซึ่งทำให้รถกระบะดูทันสมัยบนท้องถนน ในขณะเดียวกัน Max Ranger ก็คาดว่าจะมาพร้อมความสะดวกสบายและความแข็งแกร่งที่ผู้ซื้อชาวไทยต้องการ เหมาะสำหรับการขับขี่เพื่อธุรกิจ การผจญภัยหรือการขับขี่ในชีวิตประจำวันนอกจากนี้ยังมีการพูดถึงตัวเลือกตัวถังที่ยาวขึ้น ซึ่งให้พื้นที่เก็บสัมภาระที่มากขึ้น ในขณะที่ยังคงรักษาความนุ่มนวลในการขับขี่ เมื่อพูดถึงสมรรถนะข่าวลือดังกล่าวยิ่งจุดประกายความอยากรู้มากขึ้นไปอีก แหล่งข่าววงในบางคนแย้มว่า Mazda อาจเปิดตัวเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นปรับปรุงใหม่ที่ออกแบบมาสำหรับตลาดเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะ โดยให้ความสำคัญกับทั้งประสิทธิภาพการใช้เชื้อเพลิงและกำลังเครื่องยนต์ บางคนเชื่อว่าอาจมีตัวเลือกไฮบริดตามมา ซึ่งจะเป็นก้าวสำคัญของ Mazda ในตลาดรถกระบะความเป็นไปได้ของรุ่นขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้านี้แสดงให้เห็นถึงแผนการของ Mazda ในการรักษาความสามารถในการแข่งขัน ขณะที่ตลาดรถยนต์ในประเทศไทยกำลังค่อยๆ เปลี่ยนไปใช้เทคโนโลยีที่สะอาดขึ้น ไม่ว่ารุ่นเครื่องยนต์จะเป็นแบบไหน Mazda Max Ranger ปี 2026 น่าจะมุ่งสร้างสมดุลระหว่างสมรรถนะและความประณีต ซึ่งเป็นสิ่งที่ Mazda ทำได้ดีมาตลอด ภายในห้องโดยสารคาดว่า Mazda จะก้าวข้ามขีดจำกัดขององค์การตกแต่งภายในรถกระบะทั่วไปผู้คนต่างคาดหวังวัสดุสัมผัสนุ่ม หน้าจอสัมผัสที่กว้างการเชื่อมต่อที่ดีขึ้นและฉนวนกันเสียงที่ดีขึ้น Mazda พยายามอย่างเต็มที่เพื่อยกระดับความสะดวกสบายในรถรุ่นใหม่ทุกรุ่น ดังนั้น Max Ranger อาจมอบประสบการณ์ที่ใกล้เคียงกับ SUV มากกว่ารถกระบะทั่วไปหาก Mazda ผสานรวมฟีเจอร์ต่างๆ เช่นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงและจอแสดงผลดิจิทัลที่ปรับแต่งได้ อาจสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับรถกระบะขนาดกลางในประเทศไทย ในด้านสมรรถนะรถกระบะรุ่นนี้น่าจะมาพร้อมกับสมรรถนะการลากจูงที่แข็งแกร่ง การปรับแต่งช่วงล่างที่ดีขึ้นและอาจรวมถึงระบบออฟโรดที่ปรับปรุงใหม่ของ Mazda ที่สามารถปรับให้เข้ากับสภาพภูมิประเทศที่แตกต่างกันได้ ถนนในประเทศไทยมีความหลากหลายตั้งแต่ทางหลวงที่ราบเรียบไปจนถึงเส้นทางชนบทที่ท้าทาย ดังนั้นความอเนกประสงค์นี้อาจเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จ โดยรวมแล้ว Mazda Max Ranger ปี 2026 กำลังจะกลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ที่ทุกคนรอคอยมากที่สุดในประเทศไทย ไม่ใช่แค่เพราะสิ่งที่อาจนำเสนอ แต่ยังรวมถึงปริศนาเกี่ยวกับดีไซน์และสเปคขั้นสุดท้ายอีกด้วย นี่คือหนึ่งในรถยนต์ที่ความลับยิ่งทำให้ความตื่นเต้นเร้าใจยิ่งขึ้น และเมื่อ Mazda เปิดตัวอย่างเป็นทางการ มันอาจจะพลิกโฉมความคาดหวังในโลกของรถกระบะไป